จากกรณีเมื่อวานนี้ 27 สิงหาคม 2568 กองทัพภาคที่ 2 รายงานว่าเมื่อเวลา 15:45 น.เกิดเหตุกำลังพลเหยียบกับระเบิด PMN 2 ขณะออกไปเดินลาดตระเวนในเขตปฏิบัติการของฝ่ายไทย ณ บริเวณพื้นที่ด้านขวาของปราสาทตาควาย โดยเหตุให้มีกำลังพลได้รับบาดเจ็บ 3 นายดังนี้ 1. พลทหารอดิศรป้อมกลาง สังกัดกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 23 ได้รับบาดเจ็บบริเวณขาขวาท่อนล่างขาด 2. จ่าสิบเอกณัฐพลศรีชิน สังกัดกองร้อยอวบที่ 2 สนามร้อยร221 มว 3 ถูกสะเก็ดระเบิดเข้าบริเวณด้านหลัง บาดเจ็บเล็กน้อย 3. พลทหารธรรมนทรเทากระโทก กองร้อยอวบที่ 1 สนามร้อยร221 มว 3 บาดเจ็บที่ข้อมือซ้าย เบื้องต้นกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บ หน่วยในพื้นที่ได้เข้าดำเนินการช่วยเหลือ และนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว อย่างไรก็ตาม เหตุทหารไทยเหยียบกับระเบิดเกิดขึ้นทั้งหมด 6 ครั้ง โดยครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 บริเวณเนิน 481 ช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี ทหารบาดเจ็บ 3 นาย ขาขาด 1 นาย ครั้งที่ 2 วันที่ 23 กรกฎาคม 2568 ที่ช่องอานม้า จังหวัดอุบลราชธานี ทหารขาขาด 1 นาย ครั้งที่ 3 วันที่ 28 กรกฎาคม 2568 เหตุเกิดที่บริเวณปราสาทตาควาย ทหารขาขาด 1 นาย ครั้งที่ 4 วันที่ 9 สิงหาคม 2568 เหตุเกิดที่บริเวณรอยต่อบ้านโดนเอา กฤษดา จังหวัดศรีสะเกษทหารบาดเจ็บ 3 นาย ขาขาด 1 นาย ครั้งที่ 5 วันที่ 12 สิงหาคม 2568 บริเวณปราสาทตาเมืองธม จังหวัดสุรินทร์ ทหารพรานขาขาด 1 นาย และครั้งที่ 6 วันที่ 27 สิงหาคม 2568 ทหารเหยียบกับระเบิดบริเวณปราสาทตาควาย จังหวัดสุรินทร์ ทหารขาขวาท่อนล่างขาด ขณะที่ทางด้านของพลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 ให้สัมภาษณ์หลังจากที่แถลงผลประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชา หรือ RBC กองทัพภาคที่2ว่า ในส่วนของการวางระเบิดใหม่ของฝ่ายกัมพูชาหลังจากที่มีข้อตกลงหยุดยิงก็ยังเกิดขึ้นถึง2ครั้งซึ่งมาตรการในการโต้ตอบก็ยังเหมือนเดิมซึ่งในการประชุมวันนี้ทางกัมพูชาก็ไม่ยอมรับ แล้วก็ยังยืนยันว่าได้ปฏิบัติตามอนุสัญญาว่าด้วยทุ่นระเบิดอย่างเคร่งครัดแต่ถึงอย่างไรหากยังมีการวางทุ่นระเบิดอีกทางพื้นที่ก็พร้อมที่จะโต้ตอบเพราะถือได้ว่าเป็นการลุกล้ำอธิปไตยซึ่งถือได้ว่าเป็นการละเมิด MOU 43 ต่างๆนั้นต้องดูผลของการปฏิบัติจากนี้ว่าความจริงใจหรือไม่และขึ้นอยู่กับผู้นำของกัมพูชาด้วยว่ามีทิศทางอย่างไรต่อไป แต่เราก็พร้อมปฏิบัติทุกรูปแบบเหมือนเดิม ส่วนเหตุผลที่ต้องนำเรื่องการปราบคอลเซ็นเตอร์ไปหารือในระดับ GBC นั้นเพราะว่าถือได้ว่าเป็นนโยบายของประเทศเกี่ยวข้องกับกระทรวงทบวงกรมอื่นๆ ซึ่งแม่ทัพภาคดูเฉพาะในเรื่องของความมั่นคงตามแนวชายแดน แม่ทัพภาคที่2ยังระบุว่าในส่วนของข้อตกลงเรื่องทุ่นระเบิดและคอลเซ็นเตอร์ทางฝ่ายไทยเป็นคนเสนออย่างชัดเจนและยังมีอีกหลายข้อที่ฝ่ายกัมพูชาเป็นคนเสนอแต่ฝ่ายไทยไม่ได้เข้าร่วมประชุมเพราะว่าเป็นเรื่องทั่วๆไปไม่มีอะไรโดยภาพรวมทั้งหมดเรายังต้องดูผลของการปฏิบัติและท่าทีของฝ่ายกัมพูชาโดยเฉพาะระดับผู้บังคับบัญชาว่าจะนำไปสู่การปฏิบัติอย่างจริงจังหรือไม่ นอกจากนี้พลโทบุญสินยังได้กล่าวถึงกรณีที่กัมพูชานำมวลชนมากดดันในพื้นที่กองทัพภาคที่1ว่าในส่วนของกองทัพภาคที่2ได้ให้นโยบายกับผู้บังคับหน่วยไปว่าให้มีความเด็ดขาดในการแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นจุดไหนถ้ามีท่าทีจะลุกล้ำอธิปไตยไม่ว่าจะเป็นใครทั้งนั้นเราก็มีแผนในการปฏิบัติการตามขั้นตอนอยู่แล้วตั้งแต่การแจ้งเตือนเป็นมาตรการจากเบาไปหาหนักโดยหลีกเลี่ยงไม่ให้ประชาชนของทั้งสองฝ่ายปะทะกันเมื่อถามว่าถ้ามีเหตุการณ์รุนแรงจะมีผลกระทบต่อชายแดนในพื้นที่ของกองทัพภาคที่2หรือไม่นั้นพลโทบุญสินกล่าวว่าก็มีส่วนบ้างในกรณีที่มีการใช้กำลังทหารเราก็พร้อมปฏิบัติตลอดแนวอยู่แล้ว ซึ่งเราเชื่อมั่นว่าแม่ทัพภาคที่2คนใหม่จะรับมือได้ส่วนมวลชนจัดตั้งที่มายั่วยุก็เป็นหน้าที่ของหน่วยในพื้นที่ในการแก้ไขปัญหา วิธีการในการจะทำอย่างไรก็ได้ให้สถานการณ์คลี่คลาย ผมเชื่อมั่นว่าท่านแม่ทัพภาคที่1จะแก้ไขได้ให้กำลังใจกันในส่วนของเรากองทัพภาคที่2ก็เตรียมเหมือนกันสำหรับเรื่องรั้วลวดหนามฝ่ายกัมพูชาประท้วงเขาก็พูดขึ้นมาตนก็ยืนยันว่าเป็นการป้องกันฐานที่ตั้งแนวเขตที่ถูกต้องตามกฎหมายและตามหลักยุทธวิธีเรายืนยันว่าไม่ลื้อถามว่ากัมพูชาว่าอย่างไรพลโทบุญสินตอบว่าเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรต่อ พลโทบุญสินกล่าวว่าสำหรับกรณีปราสาทตาควายนั้นเป้าหมายก็ยังเหมือนเดิมอยู่ในขั้นตอนของเราซึ่งในพื้นที่ดังกล่าวเป็นของไทยก็พร้อมปฏิบัติทันทีเมื่อมีสถานการณ์หรืออย่างไรก็แล้วแต่ทั้งทางด้านของการประท้วงทำการทูตก็ยังเหมือนเดิม